สวัสดีนะครับ วันนี้ก็วันอังคารที่ 31 นะครับ ซึ่งเป็นวันสุดท้ายของเดือนพฤษภาคมขอพระคุณความรัก พระเมตตาของพระเจ้าอยู่กับพวกเราทุกๆคนนะครับ วันนี้เราจะมาดูในพระธรรมโยชูวา นะในบทที่ 14 ข้อ 1 จนกระทั่งถึงบทที่ 15 ข้อที่ 63 นะครับ อาจจะยาวหน่อย ซึ่งเป็นการแบ่งดินแดนตั้งแต่ เมื่อวานที่ผ่านมาเราได้ดูที่พระเจ้าแบ่ง พูดพระคัมภีร์พูดถึงการแบ่งดินแดนให้กับชนสองเผ่าครึ่งนะครับ แต่วันนี้ ในสิ่งที่เราจะอ่านนั้นเป็น ดินแดนที่ จะแบ่งให้สำหรับเผ่ายูดาห์โดยเฉพาะนะครับ พระคัมภีร์ก็พูดถึง นะเพราะฉะนั้นการแบ่งนั้นพระเจ้าโดยใช้วิธีการจับฉลากนะครับ อยู่ในข้อที่ 1 ถึงข้อที่ 5นั่นเป็นวิธีการที่คนยิวใช้ ในการแสวงหาน้ำพระทัยของพระเจ้า นะ ยูดาห์เนี่ยได้รับมรดก ถ้าเราดูจากศึกษาจะเป็นทางทิศใต้สุด แล้ว นะครับ นี่เป็นเหตุที่พระคัมภีร์ได้บันทึกวันนี้ผมแบ่งก็เป็นหัวข้อทั้งหมด 3 หัวข้อข้อคิดให้กับพวกเรา จากที่พระคำที่เราได้อ่าน นะครับ ข้อคิดประการที่ 1 คือข้อคิดเกี่ยวข้องกับชายคนหนึ่งที่ชื่อคาเลบ ข้อคิดประการที่ 2 เป็น ผู้หญิงคนหนึ่งนะเป็นภรรยาของโอทนีเอลชื่ออักษา นะครับแล้วข้อคิดประการที่ 3 ก็คือนะครับชนชาวยูดาห์หาได้ขับไล่คนเยบุสออกไปไม่ ให้เรามาดูข้อคิดด้วยกันนะครับมาเพื่อเราจะได้มีบทเรียนสอนเรา คาเลบนะครับติดตามพระยาเวห์อย่างสุดใจ บันทึกอยู่ใน บทที่ 14 ข้อ 6 ถึงข้อที่ 15 นะครับซึ่งเกี่ยวข้องคาเลบนี้เป็นใคร เราจำได้ไหมหลังจากที่อิสราเอลออกจากการเป็นทาสของอียิปต์เขาเดินทางมาข้ามทะเลแดงแล้วเขาส่งโมเสส spy 12 คนเข้าไปสำรวจดินแดนคานาอัน แต่ทั้ง 12 คนกลับมา 10 คนก็กลับมาพูด ร้ายกับแผ่นดินนั้นว่ามีมนุษย์ยักษ์ เราอย่าไปให้กลับไปอียิปต์ดีกว่าเราสู้เขาไม่ได้ แต่มีเพียง2คนที่พระเจ้าส่งไป ชายคนนั้น นะครับที่พูด ยึดมั่นคำสัญญาว่าเชื่อว่าพระเจ้าจะประทานและชัยชนะให้กับเขาแน่นอนคนนั้นก็คือคาเลบ อีกคนหนึ่งก็คือโจชูวา นะครับเพราะฉะนั้นพระคัมภีร์ใช้คำว่าคาเลบติดตามพระยาเวห์อย่างสุดใจ พี่น้องเราติดตามพระเจ้า นะครับทุกคน แต่เราติดตามพระเจ้าอย่างสุดใจหรือเปล่าคำว่าอย่างสุดใจหมายถึง ความเชื่อมั่น นะครับอย่างเต็มหัวใจของเราทั้งหมดทั้งใจเราทั้งหมด เรามีไม่ใช่เราจะติดตามพระเจ้าเป็นเพียงบางเรื่อง ที่เราเองรู้สึกทำไมครับได้ประโยชน์หรือตรงกับความต้องการของเรา หรือเราชอบ นะแต่ส่วนอื่นๆที่เราเองไม่ชอบไม่ได้ตรงตามใจเรา เราก็เลือก ติดตามตัวของพวกเราเอง หรือเปล่า การที่ฮาเลบนั้นติดตามพระเจ้าทุกเรื่องทุกทางทุกสิ่งเป็นเหตุผลที่ทำให้คาเลบ 1.1 ครับคือพระเจ้าสัญญาว่าพระเจ้าจะให้ยกดินแดนที่เขาออกไป นะสำรวจครั้งนั้น 40 ปีที่แล้วนะครับ 1.2 โมเสสก็ปฏิญาณไว้ด้วยจะยกแผ่นดินนั้นให้กับเขาคาเลบและลูกหลานของเขา นะครับ แล้วใน 1.3 คาเลบก็ได้เมืองนั้นจริงๆเมืองนั้นชื่อว่าเมืองเฮโบรนซึ่งเมืองเฮโบรนนั้นตามประวัติศาสตร์ต่อมา กลายจะเป็นเมืองหลวงที่สำคัญเมื่อขณะที่กษัตริย์ ดาวิดสถาปนารับการสถาปนาเป็นกษัตริย์ในช่วงแรก นะครับ แล้วเมืองเฮโบรนนั่นเอง มีประวัติความสำคัญมากทีเดียวต่อประเทศ นะครับอิสราเอล แต่ว่าคาเลบจะได้เมืองนั้นมานั้นนะครับเมืองนั้นขณะนั้นคาเลบจะต้องออกทำสงครามเพื่อที่จะได้มา นั้นแต่เมืองเฮโบรนนั้น เป็นเมืองที่มีคนอานาถอยู่ เมืองอานาถนั้นคนอานาถนั่นก็คือคนที่มีมนุษย์รูปร่างที่ใหญ่โต นะครับก็คือมนุษย์ยักษ์นั่นเองไม่เพียงแต่เท่านั้นเมืองใหญ่กำแพงของเขาก็สูงมากเพราะฉะนั้นการที่จะเอาชนะนั้นไม่ใช่ง่าย แต่สำหรับคาเลบ นะผมชอบคำพูดของเขาเองบอกว่า ทำไมครับเมื่อก่อนนั้นนะครับเขาเองก็ออกไปทำสงคราม นะอย่างไรปัจจุบันนี้นะครับเขาเองก็ทำไมครับยังมีกำลังที่จะออกไป ทำสงคราม นะครับ คนนั้นเป็นคำพูดที่เขาพูดไม่ใช่เพราะเขาพูดด้วยความมั่นใจของตัวของเขาเอง แต่เขาพูดนั้นเพราะความเชื่อมั่นของเขาเองที่มีอยู่อะไรครับ กับพระเจ้า ที่เขาเองติดตามอย่างสุดใจ นะครับเพราะฉะนั้น อันนั้นเป็นสิ่งหนึ่งที่ นะครับพระเจ้าบอกเขาผมอยากจะอ่านถือโอกาสนะครับ อยู่ในข้อที่บทที่14ข้อที่10นะครับบอกว่าตั้งแต่พระยาเวห์ตรัสเช่นนี้แก่โมเสสเมื่ออิสราเอลเดินทางในถิ่นทุรกันดารนี่แน่วันนี้ข้าพเจ้ามีอายุ85ปีแล้วข้าพเจ้ายังมีกำลังแข็งแรงเช่นเดียวกับวันที่โมเสสใช้ข้าพเจ้าไปกำลังของข้าพเจ้าในการทำศึกสงครามหรือออกไปหรือเข้ามาเดี๋ยวนี้ก็เป็นเหมือนครั้งนั้น ไม่ใช่ว่า กำลังแน่นอนฝ่ายกายเท่านั้น นะครับที่ คาเลบพูดถึงแต่ว่าเป็นกำลังความเชื่อมั่นฝ่ายวิญญาณที่คาเลบมีในพระเจ้าเขาเชื่อว่าเมื่อก่อนเป็นอย่างไร ปัจจุบันนี้เขาก็เป็นอย่างนั้นเพราะเขาเองทำไมครับยังคงติดตามพระเจ้าอย่างสุดใจของเขา ประการที่สองครับ หญิงคนหนึ่งผู้หญิงชื่อว่าอักษา และก็สามีชื่อโอทนีเอลนะครับก็เป็น ลูกสาวของคาเลบ แต่ ผู้หญิงคนนี้ภรรยาคนนี้ไม่ใช่ธรรมดา นะครับผมใช้คำว่า เขาเองเป็นภรรยาที่มีความกล้า นะครับมีความเชื่อและมีปัญญา ทำไมผมพูดอย่างนี้ครับเขามีความกล้าที่จะเข้าไปพูดกับคุณพ่อเพื่อขอ นะครับ น้ำพุ นะครับ แล้วไม่เพียงแค่นั้นเขามีความเชื่อว่าพ่อเขาจะให้เขาและ ไม่เพียงแต่เขาเองขอ ด้วยความเชื่อเขานั้นแต่ขอด้วยปัญญา ทำไมผมใช้คำนี้เพราะ นะครับ ผู้หญิงคนนี้ภรรยาคนนี้ ชวนสามี นะครับให้ไปขอนะคุณพ่อหรือพ่อตา เพื่อขอน้ำพุเหตุผลที่เขาทำไมต้องการน้ำพุเพราะเขาอยู่ อาศัยอยู่ในภาคใต้ซึ่งกันดารน้ำนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับการดำรงชีวิต นะของพวก เขา นะนี่เป็นเหตุผลที่ทำไมเขาจึงมีปัญญาในการขอเขาไม่ได้ขอสิ่งอื่นเขาไม่ได้ขอเงินไม่ได้ขอกำลังคน นะครับหรือขอที่ดินเพิ่มแต่เขาขอน้ำที่จะให้แก่ชีวิตกับคนที่จะอาศัยอยู่ ในถิ่นทุรกันดาร พี่น้องเวลาเราอธิษฐานต่อพระเจ้า ผมให้ข้อคิดโดยเฉพาะภรรยาที่ฉลาดมีความกล้ามีความเชื่อและมีปัญญาชวนสามีและครอบครัวมาอธิษฐานขออะไรคือสิ่งที่ครอบครัวมีความต้องการมากที่สุด นะ เราจะต้องอธิษฐานขอจากพระเจ้าสำหรับครอบครัวของเราและนั่นเป็นสิ่งที่อักษาภรรยาได้ชวนสามีให้กระทำประการที่3ครับเหมือนเดิมก็คือปัญหาคือยูดาห์หาได้ขับไล่คนเยบูสออกไปอยู่ในข้อที่63ยังเก็บบางอย่างในชีวิต ศัตรูความบาปในชีวิตของพวกเราถ้าเราไม่ได้จัดการกำจัด นะครับวันหนึ่ง มันจะ จัดการเราหรือรบกวนเราหรือทำแม้กระทั่งทำลายชีวิตของพวกเราได้ในความเชื่อ อะไรคือเยบุส หรืออะไรคือบาปที่เสมือนเยบุส ที่อยู่ในชีวิตของพวกเรา ที่เราเอง ควรที่จะขับไล่หรือกำจัดมัน จากชีวิตของการเป็นคริสเตียนเรา ขอพระเจ้าอวยพรพระวจนะของพระเจ้านะครับ